สวัสดีค่ะ วันนี้วันเดย์มีพาเลาะก็จะมาแวะทานข้าวที่เต่าสะเร็นจังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นอีกแลนด์มาร์คที่ไม่สามารถผ่านได้เลยนะคะ เพราะเป็นอีกที่หนึ่งที่เราเดินทางแล้วมาพักแวะพักทานข้าวกันนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาชมบรรยากาศ ข้างในนะคะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนะคะตามกันไปเลย โอเคค่ะ ในระหว่างที่เราเดินเข้าไปเนี่ยนะคะ อันนี้คือทางเข้านะคะ เราเดินเข้าไปนะคะ บรรยากาศทางเข้านะคะ ก็จะร่มรื่นนะคะ มีต้นไม้ใบบอนนะคะ ขึ้น ปลูกอยู่สองฝั่งเลยนะคะ วันนี้วันเดมีก็อาจจะไม่ได้พาเลาะไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่าวันนี้รีบนะคะ ก็จะ พามาชมแค่ส่วนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรานะคะเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ เราก้าวเข้ามาในอาคารแล้วนะคะ ในอาคารนะคะก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ สถานที่สวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ มีจุดที่ขายของเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะสินค้าที่เป็นของฝากนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เป็นสินค้าประเภทโอท็อป ของกินเยอะแยะเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะคะ เคยทานไหมคะ กบยัดไส้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดชิมนะคะ อาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกุนเชียง หมูยอ หมูสวรรค์นะคะ หมูอบอะไรต่างๆนะคะ สามารถแวะชิมได้เลยก่อนเลือกซื้อนะคะ ก็จะมีให้ชิมนะคะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในนะคะ เราอาจจะไม่ได้พาเลาะไปทั้งหมดนะคะ เพราะว่าวันนี้เรา มีธุระแล้วก็รีบนะคะ แต่วันเดมีก็จะไม่พลาดโอกาสเก็บรายละเอียดสำคัญนะคะ พาเข้าไปนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีพระให้เราเช่าด้วยนะคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ดีมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปนะคะ เพื่อ ทางผ่านไปทานข้าวนะคะ แต่เราก็จะชมบรรยากาศไปด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เยอะมากนะคะ โดยเฉพาะเป็นสินค้า โอท็อป นะคะ ก็ แวะเลือกซื้อนะคะ ก็อุดหนุนนะคะ เป็นกลุ่มสินค้าของ พื้นบ้านเรานะคะ แต่สำคัญที่สุดคือพลาดไม่ได้คือของฝากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไข่เค็มนะคะ ก็จะจุดศูนย์รวมอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไข่เค็มมีประเภทกล้วยนะคะ ปอเปี๊ยะ มีเปี๊ยะนะคะ แล้วก็ขนมต่างๆฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชอบมากเลยค่ะที่มาที่นี่เพราะว่า พอเราผ่านมานะคะ เราก็จะแวะมาทานข้าว เป็นอาหาร เป็นจุดที่เราแวะประจำเลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะ ที่เราจะแวะ ตรงนี้นะคะก็ ที่เต่าสะเร็นนะคะ ก็จะมีผ้าไหมนะคะของดีเมืองสุรินทร์นะคะ จำหน่ายด้วยนะคะ แต่ว่า วันนี้นะคะ เราก็มาเลือก ถึงทานข้าวแล้วนะคะ เรามาทานข้าวแล้ว เราเลือกเป็นข้าวขาหมูนะคะ จานบึ้มเลยนะคะ อร่อยมากๆเลย ไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ผ่านมาก็แวะได้เลยนะคะ ก็อุดหนุนของบ้านเราด้วยนะคะก็บรรยากาศสวยงามนะคะ ถ้าใครมาไม่ถูกนะคะ ก็สถานที่นะคะ ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะ ถนนหมายเลข 24 นะคะ เป็นจุดแลนด์มาร์กง่ายๆนะคะ มองเห็นนะคะ